การหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่น สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วสามศูนย์หกเก้าลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นเรื่องกรณีของการสั่งให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ย เนื่องจากว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้เสนอกระทรวงมหาดไทย พิจารณาข้อหารือเกี่ยวกับการพ้นจากตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น ในกรณีที่คณะกรรมการปปชเนี่ยเขาได้ชี้มูลความผิดเกี่ยวกับการทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและได้ยื่นฟ้องต่อศาล คดีอาญา ใน ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยได้ประทับรับฟ้องแล้ว อันเป็นการกระทำความผิดในวาระที่ผ่านมานะครับต่อมาเนี่ยบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นอีก โดยบุคคลดังกล่าวจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด ประกอบมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเห็นว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีข้อกฎหมายที่แตกต่างกับความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเคยหารือเอาไว้ ในเรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่และการพ้นจากตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ของรัฐตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องเสร็จที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับการสั่งให้ผู้บริหารท้องถิ่นหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเนี่ยและก็เพื่อให้การดำเนินการในเรื่องดังกล่าวเป็นไปด้วยความถูกต้องมีแนวทางปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมายให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเสนอเรื่องต่อสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อพิจารณาวินิจฉัยโดยด่วนอีกทั้งในระหว่างหารือเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาจึงให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีหนังสือแจ้งเวียนจังหวัดให้รอผลการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อให้การดำเนินการในกรณีดังกล่าวเนี่ยชอบด้วยกฎหมายและก็ไม่เกิดความเสียหายกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นพิจารณาแล้วนะครับเพื่อให้เป็นไปตามข้อสั่งการของกระทรวงมหาดไทยประกอบกับมีหลายจังหวัดจังหวัด หลายจังหวัดเนี่ยหารือในข้อกฎหมายเกี่ยวกับการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นโดยจะต้องพิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และกฎหมายจัดตั้งของท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ได้นำประเด็นดังกล่าวหารือต่อสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ในชั้นนี้ขอให้จังหวัดเนี่ยรอผลการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อให้การดำเนินการกรณีดังกล่าวเนี่ยชอบด้วยกฎหมายและก็ไม่เกิดผลเสียหายแก่ผู้เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วนะครับ กรมส่งเสริมเนี่ยก็ขอให้ทางจังหวัดเนี่ยรอผลการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสียก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในกรณีนี้เนี่ยให้รอผลการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนนะครับ